สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราเรียนในวิชา Science หรือว่าวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนคือ Sea animals Sea animals หรือว่าสัตว์ทะเลนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ภาพที่ครูเฟิร์นนำมาตกแต่งก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเล ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องสัตว์ทะเลค่ะเด็กๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ And bring your science book เล่มนี้นะคะ Science book 3 หยิบหนังสือ Science book เล่มที่ 3 ขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ And open to page 19 เปิดไปที่หน้า 19 นะคะ 19 มี 1 กับ 9 ค่ะเด็กๆ เจอไหมเอ่ย เป็นเรื่อง Sea animals เขาบอกว่า there are many animals in the sea เขาบอกว่ามันมีสัตว์มากมายเลยค่ะเด็กๆ ที่อยู่ในท้องทะเล อ่ะ มาดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ที่เขาหยิบยกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ตัวแรกเลย ที่กำลังกระโดดแบบนี้คือตัวอะไรลูก โลมา โลมาเราเรียกว่า dolphin dolphin โลมานั่นเองค่ะ ต่อไปตัวที่สองค่ะ มีฟันแหลมๆแบบนี้ น่ากลัวที่อยู่ในทะเลคือตัวอะไรคะลูก ฉลามถูกต้องค่ะ ฉลามเราเรียกว่า shark shark หรือว่าฉลามนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวต่อไปค่ะ มีกระดองแบบนี้ด้วย เอ๊ะ ตัวอะไรนะ เต่าทะเลใช่ไหมคะ เราเรียกว่า turtle turtle หรือว่าเต่าทะเลค่ะ ตัวต่อไปค่ะ นี่เป็นรูปดาวแบบนี้เลย มันก็คือปลาดาวใช่ไหมคะ ปลาดาวเราเรียกว่า starfish starfish ปลาดาวค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้ค่ะ เป็นหมึกแต่ว่าเป็นหมึกตัวเล็กแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเรียกว่า squid squid หรือว่าหมึกค่ะเด็กๆ หมึกตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เรียกว่า squid และตัวสุดท้ายค่ะก็คือ seahorse seahorse หรือว่าม้าน้ำนั่นเองเคยเห็นไหมคะ ท้องเขาจะป่องๆแบบนี้ แล้วเรียกว่า seahorse หรือว่าม้าน้ำค่ะ แต่ว่าสัตว์ในทะเลเนี่ยมันไม่ได้มีเท่านี้นะครูเฟิร์นก็เลยมีภาพเพิ่มเติมเกี่ยวกับสัตว์ทะเลมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ตัวแรกค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวอะไรคะ มีก้ามด้วย ตัวอะไรลูก ปูนั่นเอง ปูเราเรียกว่า crab crab หรือว่าปูนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่สองค่ะเด็กๆ ตัวนี้ เขาจะมีหางยาวๆแบบนี้ แหลมๆแบบนี้ค่ะ ตัวอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ ปลากระเบน แบบนี้นะคะ เรียกว่าปลากระเบน ภาษาอังกฤษก็คือ stingray stingray หรือว่าปลากระเบนค่ะเด็กๆ ต่อไปตัวต่อไปตัวอะไรคะ หอยใช่ไหมคะ หอยเราเรียกว่า clam clam หอยกาบนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปหน้าตาน่ากลัวนิดนึงนะ เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ ตัวยาวๆแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่า eel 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 หรือว่าปลาไหลค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นปลาหมึกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นปลาหมึกที่ตัวใหญ่ จะตัวใหญ่กว่า squid เราเรียกว่า octopus octopus หรือว่าปลาหมึกยักษ์ จำไหมนะ ถ้าปลาหมึกยักษ์เรียกว่า octopus แต่ถ้าปลาหมึกตัวเล็กเรียกว่า squid ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้าย มีหนามแหลมๆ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 แบบนี้ค่ะ ที่มันสามารถพองตัวได้อะค่ะ คือตัวอะไรคะลูก ปลาปักเป้า หรือว่า puffer fish puffer fish ปลาปักเป้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ Bring your Science activity book 3 หยิบหนังสือ Science ที่เป็น activity book ขึ้นมาเลยค่ะ And then open to page 19 เปิดไปที่หน้า 19 เลยค่ะ หน้า 19 มี 1 กับ 9 นั่นเอง ยังคงเป็นเรื่อง Sea animals หรือว่าสัตว์ทะเลนะคะ คำสั่งบอกว่า which are sea animals write S in the circles อีกหนึ่งครั้งนะคะ Direction บอกว่า which are sea animals write S in the circles เขาให้เด็กๆเนี่ยดูว่าสัตว์ทั้ง 8 ชนิดที่เขายกขึ้นมาเหล่านี้นะคะ มีสัตว์ตัวไหนบ้างที่เป็นสัตว์ทะเล ถ้าตัวไหนที่เป็นสัตว์ทะเลให้ write หรือว่าเขียน letter S ให้เขียนตัว S ลงไป เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน อ่ะ ตัวแรกค่ะ ตัวอะไรคะ กุ้ง กุ้งเราเรียกว่า shrimp ใช่ไหมคะ shrimp หรือว่ากุ้งตัวเล็ก กุ้งตัวเล็กเนี่ยใช่สัตว์ทะเลไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้อง write letter S เขียนตัว S ลงไปเลย ต่อไปค่ะ สัตว์ตัวที่สองคือตัวอะไรคะ Bird a bird หรือว่านกนั่นเอง เอ๊ะนกเนี่ย มันใช่สัตว์ทะเลไหมคะ มันอาศัยอยู่ในทะเลหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเขียน ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตั๊กแตน ตั๊กแตนเราเรียกว่าอะไรคะ grasshopper หรือว่าตั๊กแตนนั่นเอง เอ๊ะตั๊กแตนเนี่ย มันอาศัยอยู่ในทะเลไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันก็ไม่ใช่สัตว์ทะเล เราก็ไม่ต้องเขียนค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ปลาหมึกตัวเล็กเราเรียกว่า squid squid เอ๊ะ squid เนี่ยเป็นสัตว์ทะเลไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะ เราก็ write letter S เขียนตัว S ลงไปค่ะ ต่อไป and next ต่อไปคือตัวอะไรคะ ปลาเราเรียกว่า fish fish ใช่ไหมคะ ใช่สัตว์ทะเลไหมคะมันอาศัยอยู่ในทะเลแสดงว่ามันคือสัตว์ทะเล ฉะนั้นเราต้อง write letter S เขียนตัว S ลงไปเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ โลมาหรือว่า dolphin dolphin เป็นสัตว์ทะเลไหมคะถ้าเป็นก็ write letter S เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ เป็นรูปดาวแบบนี้แสดงว่าเขาก็ชื่อว่า ปลาดาวหรือว่า starfish เอ starfish เป็นสัตว์ทะเลไหมคะ มันอาศัยอยู่ในทะเลแสดงว่ามันเป็นสัตว์ทะเล เราก็ write letter S เขียนตัว S ลงไปเลย และภาพสุดท้ายค่ะ ตัวอะไรคะ หางเขาจะยาวๆแหลมๆแบบนี้ มันคือปลากระเบน เราเรียกว่า stingray เป็นสัตว์ทะเลไหมคะ เป็นเราก็ write letter S แค่นี้เองค่ะเด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีแค่ภาพที่เป็นสัตว์ทะเลเท่านั้น สัตว์ตัวไหนที่ไม่ใช่สัตว์ทะเลไม่ต้องระบาย โอเคไหมคะ ระบายสีให้สวยเลยนะ ฝากไว้แค่หน้าเดียวนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ